เดี๋ยวชานชาลาที่1จะเป็น ทักษิณารัตน์นะครับ31
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ
ตู้นู้นครับป้าตู้นู้นครับ ถัดไปตู้นึงครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ซื้ออะไรกินให้มัน โจ๊กก๋วยเตี๋ยวบะหมี่กงบะหมี่เกี๊ยวอะไรซื้อกินเลย
กินทันแล้ว
โอ้โหมันยังไม่ทัน
โอ้